สวัสดีค่ะ Baan SinnSonn นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตกิ่งตอนฝรั่งแดงนะคะ ต้นนี้เป็น ชมพูพันทิพย์นะคะ หรือเจินจูแดงหรือว่าเจินจูหงนะคะ อันนี้ก็ตอนน่าจะ ใกล้ๆสองเดือนแล้วนะคะ ยังไม่สองเดือนเต็มแต่ก็ใกล้ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่เราห่อไว้เป็นยังไงนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ จากต้นที่เราทาบแล้วมาปลูกเนาะนี่นะคะ ทาบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีต่ออย่างนี้นะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยยังไม่เคยห่อลูกนะคะ หรือหรือถ้าห่อก็น่าจะลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ กิ่งมันเยอะก็เลย จริงๆต้องตัดแต่งกิ่งเพื่อทำทรงพุ่มเนาะ แทนที่จะตัดเฉยๆก็ ตอนไปด้วยนะคะ มาดู นี่นะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่รากงอกดีอยู่นะคะ จะตัดไปชำเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไว้ เดี๋ยวดูเพื่อนๆก่อน ดูเพื่อนๆกิ่งตอนก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้ามีเยอะเดี๋ยวค่อยตัดไปพร้อมกัน ถ้ามีเยอะก็รอก่อนนะคะ อันนี้ก็ออก ดีอยู่นะคะ นี่นะคะ โอเคเลยต้นนี้นะคะ สาม สามตุ้มตอนนะคะ ติดหมดเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเอาไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆดูลูก อันนี้ คลิปก่อนๆที่เราเคยทำนะคะว่า ส่วนตัวเป็นพันธุ์ที่ชอบพันธุ์นี้ ส่วนตัวชอบชอบรสชาติของพันธุ์นี้นะคะ อร่อยแล้วก็ดกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะคะ พันธุ์เดียวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อย โอ้ในตุ้มแห้งมากเลย รากงอกนะคะ แต่ว่าตุ้ม ตุ้มแห้งมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังตัดไม่ได้ มันยัง น้อยมากนะคะ ถ้าเอาไปก็ มีสิทธิ์ที่กิ่งชำจะไม่รอด เอาไว้ เอาไว้ต่อนะคะ ตรงนี้เยอะอยู่นะคะ ตรงนี้เยอะอยู่ อ่า อันนี้ก็เริ่มมานะคะ ยังไม่เยอะมากแต่ก็ โอเคอยู่นะคะ ตรงนี้ มี อันนี้เพิ่งมาเป็นตุ่มขาวๆนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็มานี้นะคะ นี่รากนะคะ นี่ล่ะ นี่เป็นไง โอ้ยมดกัด อันนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ โอเค ออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ กี่เปอร์เซ็นต์ดี แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งอกอยู่นะคะ แต่ก็ จะสองเดือนแล้ว บางอันก็เยอะ บางอันก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ติดเลย อู้อันนี้เยอะ อู้อันนี้เยอะอยู่ ไม่แงะเยอะแล้วกันนะคะ เห็นรากแล้วนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวให้ดูลูกนะคะ ต้นนี้ ลูกเยอะมากเลยดู นี่นะคะ ที่ส่วนตัวที่ชอบอีกอันหนึ่งคือมันโดก โดกมาก และเนี้ยคือไม่ได้ห่อนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย คือแมลงเจาะไว้แล้วนะคะ อย่างเงี้ย จุดๆอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเก็บให้ดูนะคะ จุดๆพวกนี้คือ แมลงวันทองมาเจาะไว้แล้วนะคะ พอลูกเขานิ่มหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะฟักเป็นหนอน แต่ว่าถ้าจะกินตอนนี้กินได้นะคะ ขออนุญาตกัด ดีเลยค่ะ อร่อย นี่ขนาดยังไม่แก่นะคะ คือแบบดูเม็ดมันยังเด็กๆอยู่เลยนะคะ เป็นฝรั่งที่ชอบมากอะ กินได้ ยังไม่แก่ก็กินได้นะคะ ขนาดนี้คือแบบ กินได้เลย จริงๆควรจะตัดทิ้งเนาะ เพราะว่ามัน ถ้าเราไม่เอาลูกมันก็จะแย่งสารอาหารเฉยๆนะคะ แต่อันนี้คือเอาไว้ เอาไว้เก็บกินเวลาเดินเข้าสวนไม่มีอะไรกินก็มาเดินเก็บกิน แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะทยอยตัดออกแล้วนะคะ มีลูกตรงนั้นลูกใหญ่ เอาดู นี่ ดู เดี๋ยวเก็บเลยดีกว่า นี่นะคะ ดู นี่ไปกินเล่นได้นะคะ นี่ ก็ เวลาเราลงเรื่องเรื่องฝรั่งเรื่องกิ่งตอนนะก็จะมีเพื่อนๆมาเม้นสนใจกิ่งพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็จริงๆอยากแบ่งมากเลยนะคะ แต่ว่ามันยังมีจำนวนไม่เยอะค่ะ เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ต้นที่ต้นที่เราทำตอนนี้เจินจูก็จะมีประมาณ สิบกว่าต้นนะคะ ที่ตอนแล้วก็ต้นหนึ่งก็ตอนไม่เยอะ แล้วก็ตอนไม่ได้ติดทุกอันด้วยนะคะ ก็เลย จำนวนอาจจะยังไม่เยอะพอที่จะแบ่งนะคะ แล้วก็เราตั้งใจจะปลูกของเราเองให้เต็มก่อนนะคะ แต่ก็จะถ้ามีเวลาคือจะ ทยอยทำกิ่งไปเรื่อย เพราะว่ามันก็มีกิ่งขึ้นมาตลอดนะคะ กิ่งสวยๆที่ สามารถตอนได้ก็จะพยายามมาตอน แล้วก็ อยากแบ่งมากๆเลยค่ะ นะคะ เนี่ยกิ่งสวยๆนะคะ ก็ ไม่ได้ว่าห่วงอะไรนะคะเพื่อนๆก็ อยากแบ่งจริงๆนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยขายเลยไม่รู้ว่าจะขายแบบ ผ่านออนไลน์ทางช่องไหน ทางแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเลยเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสอนาคตเดี๋ยวแบ่งแน่นอนนะคะ กับพันธุ์นี้นะคะ นี่นะคะ ชมพูพันทิพย์นะคะ นี่เห็นไหมคะแมลงวันทองเนี่ย อืม เขามาวางไข่นะคะ ไปจุดๆตรงเนี้ย ถ้าพอลูกฝรั่งมันสุกมันนิ่มพอที่หนอนจะเจาะได้หนอนมันก็จะฟักแล้วก็ หนอนก็จะเติบโตแล้วก็ออกมาเป็นตัวแมลงนะคะ จริงๆควรจะตัดออก เพื่อจะลด ลดจำนวนแมลงด้วยเนาะควรจะตัดทิ้งนะคะ เก็บเลย เอาไปกินเล่นได้นะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าอนาคตก็เดี๋ยว ถ้ามาแบ่งก็เดี๋ยว คงจะโพสต์ใช่ไหมคะ โพสต์ใน ใน YouTube เห็นมีช่องทางการโพสต์ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวมาแบ่งเพื่อนๆแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตกิ่งตอนให้ดูนะคะ ว่าติดอยู่นะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ตัดไปชำนะคะ รออีกแป๊บนึงให้รากออกเยอะๆก่อนเดี๋ยวตัดไปชำพร้อมกันทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทยอยตอนเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยว ยังไงฝากติดตาม Baan SinnSonn ด้วยนะคะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวต่อไปยังไง เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ